หัวสว่านบางตัวก็ถอดง่ายเกินค่ะจนลูกค้าเอาไปแปลงใส่หัวอะไรมาก็ไม่รู้ มาค่ะ วันนี้จะพามาถอดหัวสว่าน Makita รุ่นนี้กัน รุ่น DF333D อุปกรณ์ที่ต้องใช้เลยคือไขควงตอกค่ะ วันนี้เราใช้เป็นไขควงตอกของพัมคินมาในกล่องสีสวยแบบนี้เลยค่ะ มีหลายหัวให้เราเลือกใช้เราใช้เป็นหัวแบนนะคะ จากนั้นก็ตอกไปที่หัวสว่าน เพราะด้านในมันจะมีน็อตเกลียวซ้ายอยู่1ตัวค่ะ เราต้องขันเอาน็อตออกก่อนถึงจะเอาหัวมันออกได้ หมุนเกลียวซ้ายออกนะคะ เราก็จะได้น็อตมันออกมาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะไปตอกหัวมันค่ะ ใช้ไขควงตอกมันแบบนี้เลยนะคะ ตอกไปเรื่อยๆค่ะ แล้วมันก็จะหมุนออกได้อย่างง่ายดายวันนี้เราจะเปลี่ยนใส่หัวแท้จาก Makita ไปให้เลยนะคะ ใส่หัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมใส่น็อตล็อกตรงกลางด้วยค่ะ พอหมุนล็อกแล้วก็จะใช้ไขควงตอกย้ำมันอีกรอบนึงค่ะ เพื่อให้มันแน่นนะคะ นี่ค่ะ ตอกลงไปเลย เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีการเปลี่ยนหัวสว่าน Makita ไปลองใส่แบต test กันเลยค่ะ ตัวนี้จริงๆแล้วมาด้วยอาการประกอบชุดเกียร์ไม่ได้ค่ะ ส่งมาให้ช่างฝ้ายประกอบให้ และเกิดอยากเปลี่ยนหัวใหม่ด้วย เพราะหัวที่ใส่มามันเป็นหัวอะไรก็ไม่รู้ เราเลยประกอบชุดเกียร์แล้วก็เปลี่ยนหัวแท้ไปให้ด้วย เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ส่งกลับคืนลูกค้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ